สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปสั้นที่แปลมาจากช่อง You Are Creator สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ The fourteen Universal Law That Govern Life on Earth หรือชื่อภาษาไทยก็คือ กฎจักรวาล สิบสี่ ข้อที่ควบคุมชีวิตบนโลก เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาฟังเนื้อหากันเลยครับ มีกฎจักรวาล สิบสี่ ข้อที่คอยควบคุมชีวิตบนโลกของเรา ตัดตอนมาจากหนังสือ แสงสว่างจะส่องทางให้เป็นอิสระ The Light Shall Set You Free ต่อไปนี้คือกฎ สิบสี่ ข้อที่ควบคุมชีวิตบนโลก หากคุณเชี่ยวชาญในกฎเหล่านี้ คุณย่อมเป็นผู้เชี่ยวชาญชีวิตในระดับกายภาพ สิ่งใดๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นบนโลก ล้วนเป็นไปตามกฎเหล่านี้ กฎแต่ละข้อจะมีความเชื่อมโยงต่อกัน รวมทั้งผูกพันกับข้อต่อๆไปอีกด้วย กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ The Law of Divine Oneness กฎข้อแรกจาก สิบสี่ ข้อนี้ช่วยให้เราได้เข้าใจว่าเราได้อาศัยอยู่ในโลกที่ทุกๆสิ่งนั้นเชื่อมโยงต่อกัน ทุกอย่างล้วนคือพลังงาน และทุกพลังงานคือส่วนขยายที่มาจากพลังงานต้นกำเนิด ทุกอย่างที่เราทำ คิด หรือเชื่อ ล้วนส่งผลกระทบไปยังผู้อื่นในจักรวาลที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย พวกเราแต่ละคนคือโลกขนาดเล็กที่อยู่ในโลกขนาดใหญ่ พวกเราล้วนเป็นส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดเดียวกัน กฎข้อที่สอง กฎแห่งการสั่นสะเทือน The Law of Vibration กฎนี้ระบุไว้ว่าทุกสิ่งในจักรวาลนั้นเคลื่อนที่สั่นสะเทือน และเดินทางในรูปแบบของวัฏจักร หลักการสั่นสะเทือนเดียวกันในโลกกายภาพนี้ ถูกนำไปใช้กับเรื่องของความคิด ความรู้สึก ความปรารถนา และเจตจำนงในโลกทางจิตวิญญาณ แต่ละเสียง ถ้อยคำ วัตถุ และแม้กระทั่งความคิด ล้วนมีความถี่ในการสั่นสะเทือนอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กฎข้อที่สาม กฎแห่งการกระทำ The Law of Action กฎแห่งการกระทำต้องถูกนำมาใช้เพื่อสร้างสิ่งต่างๆให้ปรากฏขึ้นมาบนโลก ดังนั้นเราต้องมีส่วนร่วมในการลงมือทำที่สนับสนุนความคิด ความฝัน อารมณ์และคำพูดของเรา ที่จริงแล้วการกระทำก็คือพลังงานที่มีการเคลื่อนที่นั่นเอง กฎข้อที่สี่ กฎแห่งความสอดคล้อง The Law of Correspondence กฎข้อนี้ระบุว่า หลักการหรือกฎแห่งฟิสิกส์อธิบายไว้ว่า โลกกายภาพ พลังงาน แสงสว่าง การสั่นสะเทือนและการเคลื่อนที่ มีหลักการที่สอดคล้องกันในโลกทางจิตวิญญาณ และมีทฤษฎีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจะส่งผลสะท้อนออกมาสู่ภายนอก ถ้าตัวคุณเป็นคนที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความเครียด โลกของคุณก็จะเป็นไปตามนั้น แต่หากคุณเป็นคนที่มีความสุข โลกภายนอกก็จะสะท้อนออกมาตามนั้น ข้างบนเป็นยังไง ข้างล่างก็เป็นอย่างนั้น ข้างในเป็นยังไง ข้างนอกก็เป็นอย่างนั้น กฎข้อที่ห้า กฎแห่งเหตุและผล The law of cause and effect กฎแห่งจักรวาลข้อนี้ระบุไว้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือนอกเหนือจากกฎเหล่านี้ ทุกการกระทำมีผลที่ได้รับมาจากการกระทำนั้น หรือผลลัพธ์ หรือจะเรียกว่าทุกแรงกิริยามีผลเป็นแรงปฏิกิริยาที่เหมือนกัน หากตัวของผมคิดถึงความคิดที่ประสบความสำเร็จ พูดราวกับว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว รู้สึกราวกับประสบความสำเร็จ และลงมือทำจนสำเร็จ ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จ คนเรานั้นจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงดินเสมอ กฎข้อที่หก กฎแห่งการตอบแทน The law of compensation กฎข้อนี้เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่เมื่อนำมาใช้แล้วจะเป็นเหมือนดั่งพรและความมั่งคั่งบริบูรณ์ที่ประทานผลที่มองเห็นได้ เป็นผลที่มาจากการกระทำของเราที่มอบให้เป็นของขวัญ เป็นเงิน มรดก มิตรภาพและคำอวยพร สิ่งดีๆที่เราทำนั้นจะหวนกลับคืนมาในรูปแบบต่างๆ ที่มีพลังงานตรงกัน หากคุณอยากเพิ่มผลการตอบแทน คุณก็ต้องเพิ่มมูลค่าในการส่งมอบออกไป จงทำในสิ่งที่คุณถูกร้องขอให้ทำมากขึ้น และคุณจะได้รับผลตอบแทนคืนมาอย่างมากมาย กฎข้อที่เจ็ด กฎแรงดึงดูด The law of attraction กฎข้อนี้แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถดึงดูดวัตถุ เหตุการณ์ และผู้คนให้เข้าสู่ชีวิตของคุณได้อย่างไร ความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำจะก่อเกิดเป็นพลังงาน ซึ่งมันจะดึงดูดพลังงานที่เหมือนกันกลับคืนมา พลังงานลบดึงดูดพลังงานลบ และพลังงานบวกก็ดึงดูดพลังงานบวกเช่นเดียวกัน กฎข้อที่แปด กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงพลังงานไปตลอดกาล The law of perpetual transmutation of energy กฎข้อนี้เป็นกฎที่ทรงพลังมาก มันระบุไว้ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีพลังในตัวเองเพื่อการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆในชีวิต การสั่นสะเทือนระดับที่สูงกว่าจะดูดกลืนและเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ดังนั้นพวกเราแต่ละคนจึงสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานในชีวิตของเราได้ ด้วยการทำความเข้าใจกฎแห่งจักรวาลเหล่านี้ และนำหลักการมาใช้ ในลักษณะที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณเปลี่ยนการสั่นสะเทือนจากลบให้กลายเป็นบวก นั่นหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆในชีวิตได้เสมอ คุณไม่มีวันติดขัดใดๆทั้งสิ้น กฎข้อที่ เก้า กฎแห่งการตั้งครรภ์ The Law of Gestation กฎข้อนี้ยังถูกเรียกว่า กฎแห่งจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ระบุว่าทุกๆอย่างมีจังหวะเวลาเพื่อการพัฒนาก่อนที่มันจะปรากฏออกมา ทุกๆความคิด คำพูด ความรู้สึก และการกระทำล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อมันถูกบำรุงเลี้ยงด้วยความมุ่งมั่นและพลังงานที่เพียงพอ เมล็ดพันธุ์นั้นจะงอกออกมาเป็นสถานการณ์และเหตุการณ์ในชีวิต ความปรารถนา เป้าหมาย และความคิดภายในที่ลึกสุดจะปรากฏออกมาในเวลาที่เหมาะเจาะและเป็นห้วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เกิดขึ้นมาในก่อนหน้านั้น กฎข้อที่ สิบ กฎแห่งสัมพัทธภาพ The Law of Relativity กฎข้อนี้ระบุว่าแต่ละคนจะได้รับบททดสอบที่ท้าทายเป็นชุด เพื่อเริ่มต้นสำหรับจุดประสงค์ในการเสริมสร้างแสงภายในให้สว่างยิ่งขึ้น เราต้องพิจารณาว่าการทดสอบแต่ละข้อล้วนเป็นโอกาส และยังคงเชื่อมโยงกับหัวใจของเราระหว่างที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น กฎข้อนี้ยังสอนให้เราเปรียบเทียบปัญหาของเรากับปัญหาของคนอื่น และมองทุกอย่างในมุมมองที่ถูกต้อง ไม่ว่าเราจะรับรู้ว่าสถานการณ์ของเราย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม มันย่อมมีคนอื่นที่อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะแย่ยิ่งกว่า ทุกๆอย่างล้วนสัมพัทธ์ต่อกัน ทุกๆอย่างเป็นเรื่องของมุมมอง กฎข้อที่ สิบเอ็ด กฎแห่งขั้วตรงข้าม The Law of Polarity กฎข้อนี้ระบุว่าทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกัน และมีสิ่งที่ตรงข้ามกันเสมอ ความร้อนย่อมไม่มีอยู่ หากไม่มีความเย็น จะไม่มีความสูงถ้าไม่มีความต่ำ หากไม่มีสิ่งที่เป็นลบอย่างยิ่งยวด ก็ย่อมไม่มีสิ่งที่เป็นบวกอย่างสิ้นเชิง เราสามารถระงับและกระจายความคิดในแง่ลบ ด้วยการมุ่งความสนใจไปยังด้านตรงข้าม หากเรามีสิ่งที่เป็นลบ เราก็สามารถเปลี่ยนการสั่นสะเทือน เพื่อดึงดูดพลังงานเชิงบวก ด้วยการจดจ่อที่เป็นบวกแทน สิ่งที่เราจดจ่อจะแผ่ขยายออกในโลกความเป็นจริงของเรา กฎข้อที่ สิบสอง กฎแห่งจังหวะ The Law of Rhythm กฎนี้ระบุว่าทุกอย่างสั่นสะเทือนและเคลื่อนไปตามจังหวะในแบบเฉพาะ จังหวะเหล่านี้สร้างวัฏจักรแห่งฤดูกาล เป็นขั้นตอนของการพัฒนาและรูปแบบชีวิตที่ง่ายกว่า ชีวิตนั้นเป็นจังหวะของการขึ้นขึ้นลงลง กระแสน้ำที่ไหลเข้าไหลออก วัฏจักรเป็นสิ่งที่สะท้อนความสม่ำเสมอของจักรวาลแห่งพระเจ้า เหล่าผู้เชี่ยวชาญรู้วิธีการก้าวข้ามฤดูกาลที่เป็นลบและท้าทาย ด้วยการไม่ตื่นเต้นจนเกินไป หรือยินยอมให้สิ่งที่เป็นลบแทรกเข้าสู่จิตสำนึกได้ พวกเขาจดจ่อเพียงสิ่งที่ต้องการเพียงอย่างเดียว และความเป็นจริงก็สะท้อนถึงสิ่งเหล่านั้นเช่นกัน กฎข้อที่ สิบสาม กฎแห่งความเชื่อ The Law of Belief กฎข้อนี้ระบุว่าไม่ว่าอะไรที่เราเชื่ออย่างเต็มที่ด้วยความคิด ด้วยอารมณ์และความมุ่งมั่น ที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นจริง เราได้สร้างกฎเพื่อตัวเองอยู่เสมอ โดยยึดตามสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริง แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่ความจริงแบบข้อเท็จจริง ความเชื่อก็ทำให้มันเป็นเช่นนั้นได้ ก็เป็นไปตามที่พระเยซูได้ตรัสไว้ สิ่งต่างๆจะเป็นไปตามที่คุณเชื่อ กฎข้อที่ สิบสี่ ข้อสุดท้าย กฎแห่งเพศ The Law of Gender กฎข้อที่ สิบสี่ นี้ระบุไว้ว่า ทุกอย่างมีหยางเป็นพลังงานเพศชาย และมีหยินเป็นพลังงานเพศหญิง สิ่งนี้เป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างสรรค์ทั้งมวล ผู้เริ่มต้นทางจิตวิญญาณต้องสร้างความสมดุลระหว่างพลังเพศชาย และพลังเพศหญิง ภายในตัวของเขาหรือตัวของเธอเอง เพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเป็นผู้ร่วมสร้างเช่นเดียวกับพระเจ้า ทั้งหมดนี้คือกฎจักรวาล สิบสี่ ข้อ จงเรียนรู้และเป็นผู้เชี่ยวชาญในกฎทั้งหมด เมื่อคุณเชี่ยวชาญในกฎเหล่านี้ คุณก็จะเชี่ยวชาญในการทำสิ่งต่างๆให้ปรากฏขึ้นในชีวิต เพราะคุณเองเป็นผู้ร่วมสร้างอย่างตั้งใจในโลกความเป็นจริงแห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ กลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ